สวัสดีครับ มีคนสงสัยว่าผักไมโครกรีนคืออะไรใช่ไหมครับ นี่ผมมาอธิบายคำว่าไมโครกรีนให้พี่น้องทุกคนทุกท่านทราบนะครับ คำว่าผักไมโครกรีนก็คือต้นอ่อนผักนั่นเองครับ ต้นอ่อนผักที่มีระยะเวลาในการปลูกสั้นๆครับ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วก็ลำต้นจะมีลักษณะลำต้นสีขาวใบสีเขียว อย่างเช่นนี้นะครับ นี่ครับ ลำต้นจะเป็นสีขาว ใบจะสีเขียวประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ และเป็นพืชที่ใช้เวลาในการปลูกที่สั้น ผักไมโครกรีนมีงานวิจัยรองรับนะครับ ยืนยันว่าผักไมโครกรีนหนึ่งต้น หรือต้นอ่อนผักหนึ่งต้น เทียบเท่าผักบุ้งกำใหญ่ๆหนึ่งกำ นั่นหมายความว่าปริมาณสารอาหารนะครับ ปริมาณสารอาหารที่อยู่ในเมล็ดนะครับ ถูกถ่ายทอดออกมาที่ลำต้นและก็ที่ใบ โครงสร้างของลำต้นผักไมโครกรีนหรือต้นอ่อนผักลำต้นสีขาวเนี่ยประกอบไปด้วยไฟเบอร์สูงมากเลยนะครับ ส่วนใบนี้หลักๆจะประกอบไปด้วยคลอโรฟิลล์ ซึ่งใบสีเขียวเล็กๆนี่แหละครับ สารอาหารที่ถ่ายทอดออกมาจากเมล็ดทำให้ไปรวมกันที่ใบ เพราะฉะนั้นลำต้นสีขาวนอกจากจะมีสารอาหารแล้ว ยังให้รสชาติที่หวานด้วยครับ ลำต้นกรอบ เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับ เหมาะสำหรับเด็ก เด็กที่ไม่ชอบทานผัก ลองดูนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการลองให้กินผักไมโครกรีนหรือต้นอ่อนผักกันดูนะครับ จะเห็นได้ว่าการปลูกผักไมโครกรีนหรือต้นอ่อนผักมีหลายวิธีนะครับ หลายรูปแบบหลายเทคนิค แต่วิธีการที่ผมทำก็คือใช้แสงเทียมครับ แสงสีม่วงๆที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ เรียกว่าแสงเทียม หรือแสงที่สร้างมาจากหลอด แอล อี ดี เป็นเทคโนโลยีที่ให้ค่าสเปกตรัม ให้การเจริญเติบโตของผักเนี่ยได้นะครับ และก็ยิ่งดีกว่านั้น เป็นการดึงคาร์บอนที่ผักคายออกมานั้น ลงไปในดินครับ ซึ่งวิธีการที่ผมปลูก ผมใช้วิธีการปลูกแบบใช้ดินนะครับ อินทรีย์และออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสื่อสารกันทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องปลูกผักระบบปิดภายใต้สภาวะแสงเทียมนะครับ เรื่องนี้บอกได้เลยว่าคนที่ปลูกผักไม่เป็นก็สามารถได้กินผักครับ เพราะการทำงานแค่เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์แค่นั้นเองครับ ภายใน ห้า วันได้กินผักครับ เจ็ด วันได้ขายครับ ตอบได้เลยครับว่าเครื่องเนี้ยปลูกกินก็ได้ ปลูกขายก็ดี ผักไมโครกรีน สวัสดีครับ